โอ้ยไกลอาจจะงงนะ แตกไปสิ เอาตัวหลักเล่นสไนไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมมี โอเคตายไป
สวย เฮ้ย
โอ้ยโดนแล้วสุดท้าย
เฮ้ย
7K
เอาว่ะ
เอามา ไอ้ยา เฮ้ยบุกเอเร็วบุกเอเร็ว เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่เกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับวันนี้เราอยู่กับปืนเสือขาวนะครับผมเนาะ เราอยู่กับปืนเสือขาวนะครับหรือที่เรียกว่า White Tiger ก็ได้ <laughs> แต่ชื่อมันอาจจะไม่ได้ตรงนะอันนี้ตั้งเอง <laughs> นะครับผมก็วันนี้เราอยู่กันวันที่2นะครับสำหรับการแจกปืนจตุรเทพนะครับผมเนาะก็เป็นปืนที่ เรียกได้ว่า เปลี่ยน ทั้ง status แล้วก็เปลี่ยนทั้งเอฟเฟกต์ตัวปืนแล้วก็รูปร่างตัวปืนไปแทบจะทั้งหมดเลยคือเปลี่ยนไปเลยและหนำซ้ำเปลี่ยนสายปืนไปด้วยนะ <laughs> คือเอฟเฟกต์จัดเต็มครับสำหรับปืนพิเศษของตัวเกมกระบอกนี้นะก็เป็นปืนที่ ออกมานานแล้วล่ะครับผมแต่ว่า GM เขาก็ ไม่ได้มาขายบ่อยนะนานๆทีจะมาขายนะถือว่าอารมณ์เหมือนจะรักษาปืนนี้ให้พวกปืนตระกูลเนี้ยปืนแบบไอ้จตุรเทพเนี้ยไอ้สี่กระบอกเนี้ยนะ มีเต่าดำเสือขาวแล้วก็ฟีนิกซ์แล้วก็มีปืนมังกรเหมือนอารมณ์จะพยายามจะเก็บรักษาปืนสี่กระบอกนี้ให้เป็นปืนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าตัวเกมเคยเอามาขายไหมก็เคยเอามาขายนะแต่ว่า ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนานๆทีจะมีมาก็ถือว่าโอเคยังถือว่ายังอยู่ในเป็นปืนหายากเป็นปืนพิเศษที่ตัวเกมพยายามจะรักษาให้เป็นยังไงนะ อ่ะวันนี้วันที่2แล้วที่บอกไปก็เป็นปืนเสือขาวนะครับผมเนาะซึ่งปืนเสือขาวตัวนี้เป็นปืนที่มีต้นแบบมาจาก G36 นะครับผมเนาะ ก็อย่างที่เขาบอกนั่นแหละครับผมว่าเป็นเทพเสือจาก1ใน4เทพ ที่ปกปัก ทิศเหนือใต้ออกตก มีเอกลักษณ์การใช้อาวุธ G36 รวมกับดีไซน์ลายเสือขาวนะครับผมเนาะก็คือตัวเนี้ย มีต้นแบบมาจากปืน G36 นั่นเองแต่ว่า G36 ของเราเนี่ยมันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมใช่ไหมแต่ว่าปืนเสือขาวของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ของไรเฟิลจู่โจมนะมันอยู่ในหมวดหมู่ของปืนกลเบาครับ ใช่ครับฟังไม่ผิด อยู่ในหมวดหมู่ของปืนกลเบาครับใช่กูยังงงกูยังตกใจเลยครับ <laughs> ตอนเล่นกูยังงงเลยเอ้าเฮ้ยมึงปืนกลไม่ใช่วะมึงไปอยู่กลเบาได้ยังไงวะ <laughs> ก็คือว่าแล้วแต่ตัวเกมว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นยังไงเนาะ ซึ่งตัวเสือขาวตัวเนี้ยก็เป็นหนึ่งในเทพสี่ทิศนะครับผมนี่ปกปักรักษาทาง ปกปักรักษาทิศทั้งสี่เนาะก็เสือขาวเนี่ยจะเป็นเทพอสูรแห่งทิศตะวันตกนะครับผมเนาะ จะเรียกกันว่าพยัคฆ์ขาวหรือว่าพิยโกะนะครับแล้วแต่คนจะเรียกเนาะเป็นสัตว์ในตำนานเนาะของประเทศไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ผมก็หาข้อมูลในเน็ตมานะเสริมข้อมูลนิดหน่อยว่า สัตว์พวกนี้มีที่มาที่ไปอะไรยังไงเป็นเทพจากทิศไหนนู่นนี่นั่นก็คร่าวๆประมาณนี้ผมไม่ได้หารายละเอียดเชิงลึกเพราะว่าเราไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะ เราจะลงลึกกับปืนมากกว่าโอเคครับผมซึ่งปืนกระบอกเนี้ยผมก็ได้ไปลองเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ ก็หลังจากที่ผมลองยิงไปแล้วนะครับอันนี้คือยิงแบบไม่ใส่ฉายาคุมสี่ไม่ใส่ฉายาลั่นสี่ไม่ใส่ฉายาสไนไม่ใส่ฉายาความแม่นยำใดๆทั้งสิ้นคือไม่ใส่ฉายาอะไรเลยนะ ก็คือไม่ใส่แล้วก็ยิงให้ดูเลยนะครับอันอย่างรูปแรกเนี่ยรูปแรกหรือว่าคลิปแรกเนี่ยจะเป็นการยิงแบบ ไม่เล็งนะครับสังเกตได้เลยว่าแรกๆเนี่ยปืนจะดีดนะช่วงนัดแรกเนี่ยประมาณนัด2 ถึง 3 นัดแรกเนี่ยจะดีดแล้วหลังจากนั้นจะไม่ดีดเลยนะครับผมแล้วปืนเนี่ยไอ้กระสุนค่อนข้างเกาะกลุ่ม ค่อนข้างเกาะกลุ่มแบบเกาะกลุ่มดีเลยทีเดียวนะครับผมไม่ได้กระจายมาก คือแทบจะไม่กระจายเลยดีกว่าคือเกาะกลุ่มเป็นกลมๆอยู่แต่ไม่ได้กลมแบบกลมเวอร์ขนาดนั้นแต่ว่ายังมีความเกาะกลุ่มแบบคือถ้ายิงไปในระยะเนี้ยคือโดนแน่นอนคือโดนเต็มๆอะไรเงี้ยอันนี้คือยิงแบบไม่เล็งนะ ก็ถือว่าปืนนิ่งอยู่นะปืนนิ่งแล้วก็อัตราลั่นกระสุนลั่นเร็วมากเลยนะครับผมเนาะ ต่อไปอันคลิปที่2เนาะก็จะเป็นคลิปที่ ยิงแบบเล็งนะครับผมก็ยิงแบบเล็งเนี่ยก็ เหมือนจะเหมือนตอนเรายิงแบบไม่เล็งก็คือช่วงนัด1ถึง นัดที่3หรือ4 5 6อะไรเงี้ย ถ้าเรายิงขึ้นไปปุ๊บพอเลยจำนวนพวกนี้ไปแล้วอ่ะปืนจะไม่ดีดเลยปืนจะสุดแค่ตรงนั้นละแล้วที่เหลืออยู่ที่เราคุมปืนนะครับผมถ้าเราคุมปืนดีปืนก็จะไม่ส่ายแต่ถ้าเราคุมปืนไม่ดีปืนก็จะส่ายไปมาแต่ปืนจะไม่ดีดแล้วนะคือสุดแล้วมันดีดสุดแค่นี้จริงเป็นปืนที่ลั่นเร็วแล้วก็ ดีดขึ้นสุดเร็วมาก ดีดขึ้นสุดเร็วมากคือดีดไปแค่นิดเดียวนะครับผมดีดไปแค่นิดเดียวจริงๆคือกึกเดียวเหมือนอารมณ์เหมือนเอาหัว เงยขึ้นหน่อยเดียวกึกเดียวแค่นั้นเองนะแล้วก็คงที่ละนะครับ ส่วนกระสุนที่ออกเนี่ยจะเป็นออก ถ้าเรายิงทีละนัดเนี่ย มันจะออกเป็นแบบ มันจะออกตรงเป้าอยู่แต่ถ้าเรายิงรัวๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงเป้าขนาดนั้นแต่ว่ามันยังอยู่ในสถานะที่มันเกาะกลุ่มอยู่ก็ถือว่าใช้ได้ปืนนี้ใช้ได้นะไม่ใช่ไม่ใช้ไม่ได้นะ โอเคครับหลังจากที่เรา รู้วิธีการยิงวิธีการออกกระสุนของปืนเสือขาวนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวเรามาดูของ status ดีกว่า status เนี่ย power อยู่ที่26นะครับอัตราลั่นกระสุนที่93หน่วยลั่นเร็วนะไม่ใช่ไม่เร็วนะ <laughs> ความแม่นยำที่63หน่วยนะครับความแม่นยำถือว่าโอเคนะ สำหรับปืนกลอะ ส่วน M Speed อยู่ที่ 93 นะครับ ส่วน แรงดีดแนวตั้งแนวนอนอยู่ที่ 48/48 นี่ก็คือนิ่งเลยนะครับ แต่ว่าเอาไปใช้งานจริงก็มีดีดนิดนึงนะครับ หลังจากดีดแล้วก็จะไม่ดีดอีกเลยนะครับผมเนาะ นี่คือลักษณะของปืนเสือขาวกระบอกนี้นะครับ ส่วนวิธีการเล่นเนี่ยก็ไม่ต้องอะไรมากหรอกก็ เท่าที่ผมลองนะให้ผมแนะนำอะใส่คุม4ถ้าใส่คุม4เนี่ยเวลาเราคลิกขวาเนี่ยนิ่งเลย จะนิ่งเลยนะครับ จะนิ่งเลยคือจะไม่ดีดเลยแค่คลิกขวานะ แต่ถ้ายิงแบบไม่เล็งก็ยังมีดีดอยู่ แต่มันจะดีดแค่นิดเดียว ดีดแค่กึกเดียว <laughs> มันดีดไม่เยอะ มันดีดกึกเดียวกึกเดียวนะ ไว้ผมเดี๋ยวเราจะเอาปืนนี้เข้าไปเล่นเกมกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราตัดเข้าไปเล่นในห้องดีกว่า อย่าลืมไปรับกันนะครับผม รับแล้วเราสามารถเก็บไว้ได้นะGM แจกให้นะ4วัน4กระบอกมันจะแจก2รอบนะเดี๋ยวขึ้นรูปกิจกรรมให้ดูนะครับผมเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมกัน โอเคครับผม ตอนนี้เราเข้าเกมมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ตกใจว่ะ ตกใจอยู่โผล่มาจากไหนวะ ถ้าอย่างคลิปที่ผมให้ดูไปนะ อันนี้ผมใส่คุมสีนะ ไม่ดีเลย อันนี้คือใส่คุมสีนะ แต่ว่าคลิปที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปไปเนี่ย อันนั้นผมไม่ได้ใส่คุมสีนะครับ มันจะดีดแค่กึกเดียว เนี่ย อันนี้คือยิงแบบไม่เล็งนะครับ เห็นไหมปืนมันดีดแค่กึกเดียวเนี่ย ถ้าดูจากเป้าเห็นไหมดีดแค่กึกเดียวจริงเนี่ย มันดีดแค่นี้เองเนี่ย ช่วงประมาณ 1-3 นัดแรกเลยนะ 1 2 3เนี่ยเรามากระสุนแค่นี้เลยนะจบมันดีดแค่กึกเดียว ถ้าเราไม่ใส่คุมสีก็ได้นะไม่ใส่คุมสีปืนดีดไหมดีดแต่มันดีดแค่กึกเดียว มันไม่ได้ดีดเวอร์แบบลูกซองดำอ่ะเฮ้ยลูกซองดำมันไม่ได้ดีดเวอร์เหมือนลูกซองเต่านะครับผมลูกซองเต่ามันดีดมาก ที่จริงไม่น่าดีดนะลูกซองเต่าอ่ะเสียดายอ่ะ ไม่น่าดีดพูดถึงอ่ะไม่น่าดีดจริงๆนะเป็นปืน ที่ตกก่อนหัวแตก ผมลืมปิดเอฟเฟกต์กระสุนว่ะ หลบที่รออะไรระเบิดเต็มหน้าเต็มตาขนาดนั้น อ๋อผมก็ยังไม่ค่อยชำนาญกับปืนนี้เท่าไหร่นะครับ โอเคตายไป ด่านนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะ ตรงนี้คนมีสิทธิ์เกิดครับผม บ้านเขา ไอ้ยงบน เอาหายไปไหนวะ ลงไปแล้วมั้ง เอาหายไปไหนวะโหตายไปซะ ยิงไม่ทันเฮ้ย โอเคตายไป ไม่มีใครเห็นผมวะเยี่ยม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 กระสุนให้มาเยอะนะ45นัดครับผม ถือว่าเยอะเลยเดียว หน้าเด้งโอ้โหหน้าแม่งเด้งว่ะ เข้ากะดึกที่เข้ากะดึกเดือนครึ่ง
อืม พี่อยู่ตั้งแต่เช้าเลยใช่ปะ
กำลังเข้ามาเมื่อกี้อยู่
เมื่อกี้เลย
ก็พักนึงอะประมาณครึ่งชั่วโมง
อ๋อผมเพิ่งเปิดคอมนะ Discord ขาย skin อันนี้ collab กับเกมอื่นนะอย่างแพงอ่ะ
เหรอ
ใช่
โอเค
collab กับวาโลอ่ะ
ยา
ห้าร้อย539แพงไปอ่ะไม่ซื้อหรอก500กว่าบาทเลยนะพี่
ใช่สิ
โคตรแพง
เฮ้ยแตกกู ด่านนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ
นี่แหละ
ก็อย่าลืมไปรับกันนะครับปืนเสือขาวนะอย่าลืมไปรับกัน
ไรอยู่
ปืนเสือขาวก็ดีนะปืนเสือขาวดีดีดี เข้าท่านะผมแต่ว่าถ้าจะให้ดีไปปิดเอฟเฟกต์สักหน่อยหนึ่งจะดีกว่าครับผม ปิดเอฟเฟกต์รอกระสุนนะอันนี้ผมลืมปิดอะเมื่อวานเล่นปืนลูกซองก็ลืมปิด อันนี้เล่นเสือขาวผมก็ลืมปิด ปืนดีครับผมปืนดีปืนดีนะ ยิงได้มันด้วยปืนนิ่งด้วยเข้าท่าเข้าท่า ลั่นเร็วมากครับปืนเสือขาวนะ อู้ โอ้โห หัวแตกไปสิในระยะไกลครับผมก็ไม่อยากยิงในระยะไกลเท่าไหร่นะ เป็นปืนกลเบาที่สามารถยิงในระยะไกลได้ <laughs> ยิงไกลได้นะแต่ก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น อาจจะไม่ได้ไกลเวอร์เท่ากับไรเฟิลจู่โจมแต่ก็อ้าวแตกไปสิครับพี่หนู เป็นไงเป็นไงเฮ้ย ดูถูกปืนเสือขาวไม่ได้นะ แต่ไม่ค่อยเห็นมีคนใช้เท่าไหร่เลยวะ เฮ้ยปืนมันดีนะปืนเสือขาวเนี่ยเกมแจกปืนเทพไปเล่นด้วย ทำไมเขาไม่เล่นกันวะหรือว่ามันแจกน้อยไปเลยไม่อยากเปิด เดี๋ยวก็พรุ่งนี้จะเป็นคิวของสไนนะครับสไน ไอ้นี่ไอ โอ้ยเป็นคิวของสไน นกฟีนิกซ์นะครับผมเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำคลิปกัน วันนี้เป็นเสือขาวก่อนนะวันนี้เสือขาว แล้วเดี๋ยววันสุดท้ายจะเป็นปืนดราก้อนนะครับผมเนาะ เราก็จะทำคลิปของเราไปเลย4วัน4คลิป4กระบอกไปเลยนะครับ อย่าไปหยองครับทำไปเลย นานๆทีเราจะได้มีโอกาสเล่นปืนพวกนี้ <laughs> ปืนพวกนี้ก็ GM เขาไม่ได้แจกกันง่ายนะครับผมลองใครวะไอ้เจ้าแม่งเดินเหมือนเพื่อนเลย โอ้โหตัวระเบิดเต็มๆอยากปิดเอฟเฟกต์มากเลยมันไม่มีอ่ะปิดเอฟเฟกต์ในเกม <laughs> ปืนนี้ก็ เล่นดูแล้วอาจจะแบบรู้สึกอาจจะคุมยากนิดนึงอ่ะถ้าใครเล่นนะในความรู้สึกอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ปืนมันรู้สึกมันรัวจังว่าอะไรเงี้ยคือมันก็ตัวปืนมันมีอัตราการลั่นกระสุนเร็วนะครับมันเลยให้ความรู้สึกว่าทำไมปืนมันรู้สึก มันแบบเร็วๆยังไงก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ยิงมันก็เร็วนั่นแหละ <laughs> อู้อีห่าโอ เอโอเอเหรอระยะไกลไม่แพ้เว้ยระยะไกลอาจจะงงนะ แตกไปสิ จากปืนเสือขาวไหมฮะ เทพสี่ทิศเรารู้จักว่า ออกมา ยิงมาแตกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องเอาตัวไก่ไปรับปืนสไนฟินิกนะครับผมแล้วก็เล่นตัวไก่แทน เอาตัวหลักเล่นสไนไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้ว7 วันไงถ้าผมเปิดมันก็ใช้ไงเราก็ยังไม่อยากใช้อ่ะ ซื้อ โอ้แม่งยืนเป็นบอยแบนด์เลยชิบหาย เปลี่ยน เอ้าหัวแตกเฉยวะ โอ้ออกไปก็แตกเลยครับหลบเปลี่ยนมุมไม่เป็นไรครับปืนเรากระสุนเยอะครับ โอ้โหแตกว่ะ โอเคตายสักที โอ้เล่นมันมากกว่าปืนเสือขาว ใครวะ ยิงไม่ทันวะ อ๋อเพื่อนตกใจหมด เดินรวมหน่อยแล้วงงว่ะ ตายไป เฮ้ยไอ้เหี้ย ไปยืนทำอะไรซอกตึกวะ ตกใจหมดแม่งยืนตรงซอกตึก เอาไปเล่นวางระเบิดก็ถ้าจะเข้าท่านะครับปืนนี้ ปืนดีกระบอกหนึ่งเลย ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเล่นหนังวางระเบิดนะถ้าเอาแบบตรงๆอ่ะไม่ค่อยชอบวางระเบิดอ่ะ คือ เล่นแล้วตายบ่อยไม่หรอก <laughs> ชอบเล่นเดธแมทมากกว่านะ แต่ก็เดี๋ยวหลังๆก็จะไอ้จะแตก โอเคผมตอนนี้เราเข้ามาในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราอยู่กันที่โหมดวางระเบิดนะครับผมกว่าแม่งจะกดชิบหาย รอนานมากนนไปดิ
เอาเลยพี่ผมพับจอยไป
ไป ผมพยายามหาห้องที่ผมกับน้องผมสามารถเล่นได้นะครับผมแล้วก็คือห้องเนี้ยถือว่าเราไม่ได้เจอคนเก่งมากน่าจะอยู่ในระดับกลางๆนะครับถือว่าสู้ได้นะ พยายามหาห้องที่มันไม่ได้เก่งเวอร์อะ ไอ้ที่ถ้าเก่งเวอร์ ก็ไม่ได้เกิดอะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไอ้นนท์ไปก่อนดิไอ้เองตายก่อนเลย หลบออกมา
เฮ้ยหลังพี่โอ้โหหลังเข้า
เอ้า ชิบหายไม่มีใครดูหลังเลย
อ้าว ไม่เหมือนในคลิปอะ
เฮ้ยผมเราเข้ามาละ
ไม่รู้ตลอด
รอบสองแล้วครับผม ไอ้ห่ารอบเมื่อกี้เราก็ลืมดูหลังไงเราก็ไม่ได้เอะใจว่ามันจะมาเร็วนะแม่งมาเร็วจริงวะ
เพื่อนเราตายหมดแล้วไงตอนแรกอะ
ฝั่งโน้น เหลือกันอยู่สองคนแม่งตามตูดมาต้อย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 
พี่ผมว่าเพื่อนเราตายอีกแล้ว <laughs> ผมดูหลังก่อนมาแล้วอุ้ย
โอ้เอา
เวอร์
เวอร์ เดี๋ยวดูสิ
ตัวให้ตัวละเม็ดเลยเหรอ
เฮ้ยดักหลังเฮ้ยดักหลังดักมุม
ผมมันให้ตัวละเม็ดเลยอะมันกระโดดมายิงผมเม็ดเดียว
เนี่ยคือเหตุผลที่ผมไม่อยากเล่นดาบวางระเบิดที่เล่นทีไรกูโง่ทุกทีเลย
จริงสู้ใครไม่ไหวเลย
ฝั่งนี้นนท์
เดดแมนแม่งยังตายเกิดสู้ได้อะครับ
เรามาอยู่ฝั่งนี้นนท์นี่ฝั่งนี้ดู มึงวิ่งขึ้นบันไดเมื่อไหร่กูยิงมึงวันนั้นอะ
โอ้ยมิดแตกแล้วนะ <laughs> ไอตัวนั้นมิดแตกแล้วนะ
อ่ะแตกก็เหรอ ไอ้โดนสไนว่ะ
โอ้ ผม
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูคิดผิดคิดถูกว่ากูอยู่บ้านเนี่ย
จริง โอ้คมไป
มึงก็คมเกิน
เก่งจังอ่ะ
บุกเร็วบุกเร็วบุกเอเร็วบุกเอเร็ว
ไหนเอวะเออยู่ไหนอะ
พี่วิ่งมาแล้ว
อือหือระเบิดเกือบตายอ่ะ
กูจะวางดีไหม มาเอเร็วพี่วางระเบิดแล้ว
เอาอะไรก็ได้ เรื่องผมเหลือสามเนี่ย
มาแล้ว หลังเข้าแล้ว
โอ้โหไม่ทันวะ
โอเคได้ระเบิด โอเคตายไป
สวย เฮ้ย
โอ้ยโดนแล้วสุดท้ายเจ็ดเค
เฮ้ย เอาว่ะ
เอามา ไอ้ยา เฮ้ยบุกเอเร็วบุกเอเร็ว ไปแล้วกูวิ่งไปก่อนแล้วเปิดก่อนแล้วไปแล้ว กูไม่รอแล้ว
อือหือนี่ไงระเบิดสูตรตาย
เอ้าไอ้เหี้ยแตก
โอ้โห
เขาก่อนเทๆกูโดนเขาสวนหัวแตกเลย นี่แหละที่เขาบอกว่าเปิดก่อนได้บูดอะ ไอ้ที่บูดจริงๆว่ะ
เฮ้ย
พี่ยิงเขาก่อนได้แท้นะนนท์ พี่ยิงเขาก่อนได้แท้ กูแตกกูขับไปขับมาสวนกูแตกเลย
โอ้ ตอนนี้อยู่ในสโมกเนี่ยนะ
ตายไหนตายไหน
อยู่มิดอยู่มิด เฮ้ย หน้าเอมีตัวหนึ่งนะพี่
โอเคตาย
สวย
โอเคชนะว่ะ จะแพ้ไม่ได้แล้วนะ <laughs> บุกเร็วบุกเร็วบุกเร็วห้ามยิงถังด้วย โอเคหัวแตกไป
เฮ้ยผม
พี่เก็บได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยผมว่าแล้วมันดักจริงๆด้วย
ยิงโดนไหนโดนไหนกลางเหรอ
โดนหลังตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ตัวที่พี่หันไปเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อปล่อยเพื่อนไปจัดการ
ตายแล้วปะเมื่อกี้มันโดนระเบิดตายอ่ะ
ตายแล้วมั้งเพื่อนแต่ที่แน่ๆเพื่อนแม่งเหลือเลือด20เอโลวะเข้าเอดีวะ
มีตัวหนึ่งเหลือ20ตัวหนึ่งเหลือ21
โดนนัดเดียวที่แตกได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เยี่ยมมากเพื่อนที่เพื่อนมาจัดการให้อ่ะ ไม่กล้าเสี่ยงอ่ะไม่กล้าออกไปยิงอ่ะ
อยู่มิดอยู่มิด เฮ้ยคม
โอเค แจ๋วเลย แจ๋ว พึ่งบารมีเพื่อนเว้ย ไอ้ที่ยิงกันตั้งนาน แม่งยิงกันตั้งนานเลย พี่รู้แล้วว่าพี่ต้องบุกเร็ว โอเคหัวแตก เอ้าไอ้เหี้ยแม่งดักแม่งเก็บกูก่อนเลย พี่ก็มี กูจะบุกเร็วดีวะกูกลัวแตกว่ะ อ้าวพี่เก็บยศดาวได้ก่อนอย่างนี้เสร็จเอ้ย หน้าเด้งไอ้สัตว์กลาง หน้าเด้งกลางอ่ะตายไหมกลางอ่ะ
ไม่น่าตายนะ
นนท์เองยังมีชีวิตอยู่ไหม <laughs> โอ้ยจะแตกว่ะ
ไม่มีพี่
พี่แตกแล้วอ่ะ ศึกตัดสินครับผม4-4ครับผม ทีมผมทีมแดงได้4ครับทีมน้ำเงินได้4ก็ตีตื้อขึ้นมานะครับทีแรกก็เกือบจะแพ้ละก็ตีตื้อขึ้นมานะครับผม ด้วยความที่แบบว่า เราลืมไปว่าตัวเราบุกเร็วได้แต่เราไม่ได้บุกนะครับผม เราเก็บตัวเก่งของทีมนู้นไปแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าเหลืออีกตัวหนึ่ง <laughs> เอ้ยเพื่อนยิงให้ได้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 โอ้โหเรียบร้อยแพ้ว่า ทีมนู้นโอ้โหยศ3ดอก4จุดชื่อแซนเนี่ยเก่งมากเลยเจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย